สวัสดีค่ะ วันนี้นำน้องพยับหมอกมาทักทายเพื่อนๆมาแนะนำเผื่อเพื่อนๆท่านที่ยังไม่ได้มีดอกไม้ประดับสวนในฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ พยับหมอกเป็นไม้ดอกที่เลี้ยงง่าย มีสีสันน่ารักสีฟ้าสวยงาม ออกดอกเป็นพวงระย้าแบบนี้เต็มต้นเลยค่ะ อันนี้เราปลูกลงกระถางโดยใช้ดินปลูก ดินร่วนทั่วๆไปผสมกับมะพร้าวสับแล้วก็ปุ๋ยคอกอย่างละ1ส่วน ใส่กระถาง 12 นิ้ว เราใส่ไป 3 ต้น เราซื้อต้นเล็กๆมานะคะ ก็ยัดเข้าไป พอเวลาเขาออกดอกเขาก็จะเป็นพวงระย้าแบบนี้ จริงๆเขาดกมากค่ะ แล้วก็ดกแบบที่เพื่อนๆเห็นเลย เขาออกดอกได้ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ พอดอกเก่าเขาเหี่ยวติดต้นติดกิ่งติดก้านไปแล้วเนี่ย ดอกใหม่เขาก็จะจ่อออกดอกมาเรื่อยๆ เพื่อนสามารถถ้าเขาดูกิ่งก้านแก่ไปแข็งๆแล้วอ่ะ ตัดแต่งกิ่งได้นะ แต่แนะนำไม่ต้องตัดแต่งเยอะนะคะ ตัดแค่พอสมควรค่ะ อย่าตัดน้องกุดนะ เพราะว่านานกว่าเขาจะแตกค่ะ เป็นเดือนเลย เพราะฉะนั้นเล็มๆปลายเขาค่ะ สักเท่าฝ่ามือก็ได้เนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใส่ปุ๋ยเป็นประจำทุกๆ 15 วัน เราใส่ปุ๋ยคอกมูลวัว สลับกับปุ๋ยสูตรเสมอ 16 16 16 รดน้ำเช้าเย็นในช่วงที่ฝนไม่ตก แล้วที่สำคัญที่สุดต้นนี้ชอบแดดมากๆ ถ้าเพื่อนไม่มีที่วางที่เป็นเจอแสงแดด อันนี้ให้ข้ามไปได้เลย เพราะว่าพยับหมอกเขาจะไม่ออกดอกให้เลยค่ะ เราเคยวางเขาไว้ในที่ร่ม 1 เดือนผ่านไปอยู่ๆดอกหายไปเลย เพราะว่าเป็นช่วงที่ ผลัดเปลี่ยนฤดูกาลแล้วแดดมัน เปลี่ยนทิศค่ะ อ้าว ทำไมดอกไม้เราไม่มี ปรากฏว่ายกไปตากแดด 7 วัน โอ้โห ดอกมาพรึบเลยค่ะเพื่อนๆ มหัศจรรย์ของแสงแดดธรรมชาติบำบัดจริงๆเลย นี่เลยค่ะ เขาจะออกดอกระย้าให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมทุกๆวันแบบนี้เลย แล้วเขาก็บานแบบเช้าถึงค่ำด้วยนะ เขาไม่ใช่บานแล้วหุบเหมือนดอก คุณนายตื่นสายหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะ เขา น่ารักจริงๆค่ะ บ้านเพื่อนๆท่านใดมีพยับหมอกเลี้ยงไว้ในสวนแล้วประทับใจยังไง เขียนคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ หรือท่านใดสนใจเห็นน้องน่ารักแบบนี้ อดใจไม่ไหว แนะนำไปร้านต้นไม้ไปหาพยับหมอกมาใส่สวนได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ